ครับเพื่อนๆพี่น้องครับสุภูทุกคนนะครับเด้อครับผม วันนี้มา หน้าครับผมเนาะหน้าอีกแปลงหนึ่งครับผมเนาะ ตอนนี้เพิ่นสิมัก ครับฝนบ่ค่อยมาถึงครับผมเนาะ ถ้าบอกง่ายๆคือแล้งนั่นแหละครับเนาะ ชอบแล้งครับ นะครับมีก็มีบ่หลายครับผมก็เลย ครับเปลี่ยนแปลงเฮ็ดแบบใหม่นะครับเนาะ มาปลูกต้นยูคาลิปตัสครับผมนะครับ เป็นแบบว่าที่ชอบแห้งแล้งครับ ครับกำลังกำลังยกยกร่องอยู่ครับผม นะครับกำลังยกร่องอยู่นี่ครับใช้รถไถยกครับ ใช้รถไถยกร่องครับผม ครับ ให้ฝนลงพุ่นแล้วจั่งสิได้มาปลูกกับพี่น้อง ครับ ยกให้ดินมันร่วนมันซุยครับ อากาศลมเย็นดีครับ ช่วงนี้ครับ อันนี้คือเดือนพฤษภาแล้วครับผมเนาะครับกับฝน เขามิถุนาแล้วเด้ครับผมเนาะฝนก็ยังบ่ทันมามาแต่พฤษภาน้อยเดียวครับ แล้วก็ ทิ้งช่วงไปนะครับเพื่อนๆครับ อ่าแต่ว่ายินข่าวว่าเพิ่นสิทิ้งช่วงไปจนถึง มิถุนากรกฎาสิ้นกรกฎาคมครับผมนะครับ อืมแต่ว่าปีใดดีก็บ่ค่อยปานใดครับช่วงนี้มัน มันอยู่มันบ่แม่นช่วงร่อง ร่องฝนก็บ่จักครับมันชอบแล้งครับเนาะ มีน้ำอยู่แต่ว่าบ่เข้าบ่พอสิอันนี้หล่อเลี้ยงนะครับ ครับ คลองก็ผ่านอยู่นะครับบ่ค่อยเพิ่นลางเทื่อเพิ่นก็มีบ่มีน้ำมาถึงครับ ครับ เลยยกปลูกยูคาไปเนาะยูคาลิปตัส ครับทีนี้รุ่นพี่เพิ่นก็ปลูกไว้หลายคนอยู่ครับเนาะก็งามของเพิ่นอยู่ ครับมันลงทุนเทื่อเดียวครับเนาะ แต่คันเราบ่อยากอันนี้เราก็มาเฮ็ดนาคืนก็ได้ครับเนาะ ขุดเหง้าเหง้ายูคาออกก็ แต่ยูคานี่ปลูก มันก็สามปีตัดครับผมนะครับ ปีแรกตัดปีแรกมันก็สิบ่ค่อยปานใดครับเนาะ ปีสองปีสามนี่ก็ตัดเทื่อต่อสอง ก็บ่ทันแรงดีปานใดครับต่อสามสิเริ่มดีครับเนาะ ต่อหนึ่งนี่คือก็สิบ่ทันได้หลายนะครับต่อสองก็เริ่มได้ ต่อสามก็เริ่มเพราะว่าตัดตัดต้นหนึ่งมันก็แตกหลายกิ่งหลายงานะครับเนาะ ก็ข้อดีคือ ข้อดีของการยูคาเนาะแต่ว่ามันพื้นที่เราที่ว่า มันมันเจอปัญหาแล้งนี่แหละครับเนาะน้ำมาบ่ถึงบ่หยังก็ ปลูกก็คือ ลงทุนทีเดียวเนาะพี่น้อง ลงทุนทีเดียว ครับลงทุนทีเดียวก็คือเราตัดได้ไปเรื่อยๆครับ การเฮ็ดนามันก็ จุดดีมันก็มีคือกันนะครับ จุดดีก็คือได้ได้ข้าวกินเนาะครับสองได้ขายเนาะ ครับ อ่า สามก็พื้นที่ก็ได้เฮ็ดซุปีนั่นแหละครับเนาะแต่ว่ายูคาก็คือลงทุนทีเดียวปลูกทีเดียวก็เขาใหญ่แล้วก็ แต่รอแต่เก็บเกี่ยวอย่างเดียวครับสามปีตัดสามปีตัดนะครับ ผู้นี้ก็สองปีนะผู้นี้ก็สามปีแล้วแต่ความเหมาะสมเนาะครับ อืม แต่ก็ค่าเฉลี่ยก็ เขาก็ มันก็เสี่ยงข้อข้อจุดอ่อนของเขาก็คือปีใดคันแล้ง ปีใดคันแล้งหรือว่าระบบน้ำ ส่งทานส่งต่อมาบ่ได้ก็ มีน้ำน้อยก็ มันก็ขาดไปเลยนะครับเนาะขาดเว้าซื่อๆขาดทุนเนาะ ครับ อืมได้สิค่าปุ๋ยค่า หว่านค่ายาเนาะหลายอย่างค่ารถเกี่ยวครับค่ารถไถเนาะ แต่กันยูคาไอ้ข้อข้อข้อดีของยูยูคา ก็คือ เพิ่นยก ยกร่องเทื่อเดียวก็ปลูกแล้วก็แล้วครับเนาะ เออ ข้อเสียเพิ่นแบบได้ยูคาคือตอนช่วงหน้าแล้งก็มากันไฟไว้ครับ กันไฟไว้เพราะว่ากลัวไฟมันไปไหม้ต้นยูคาครับเนาะ ครับผม ก็อยู่ประมาณนี้แหละเพื่อนๆเนาะครับ เอ่อเอาคลิปธรรมชาติบ้านนอกบ้านนามาฝากพี่ฝากน้องครับ ให้ได้เห็นครับผม การใช้ชีวิตนะครับการใช้ชีวิตนะครับ ของบ้านนอกเขาครับผม อากาศช่วงนี้ก็ร้อนครับพี่น้อง นะครับ ร้อนมากๆเลยครับผม ก็มีลมผ่านแน่อยู่ครับเนาะ ครับนี่ก็อวยอ่านเอาครับเนาะ สภาพพื้นที่แบบใดก็เฮ็ดเอาครับ อันนี้หมู่หมู่อยู่ครับอยู่อยู่ทางข้างนะครับอยู่ทางข้างนาครับเนาะ อันนี้ก็ปลูกมาหลายปีก็อู้หมู่เพิ่นปลูกครับผม หมู่เพิ่นปลูก ก็งามของเพิ่นครับเนาะ เพิ่นก็มีรายได้ตลอดของเพิ่นคือกันครับผม